ไอ้เขมรแม่งมันเหี้ยจริงๆนะ มันเหี้ยไม่พอ บุญคุณมันก็ลืมนะ ลืมไม่พอนะ แล้วประชาชนบ้านมันคือแบบ มันทำไมมันโง่ขนาดนี้วะ มึงไม่เอ๊ะอะไรเลยเหรอ พวกประชาชนอะ มึงไม่เอ๊ะอะไรเลยเหรอ เออ บอกนู่นนี่นั่น มึงดูตอนที่มีสงครามในประเทศมึงอะ เออ ในสงครามระหว่างในประเทศมึงเขมรแดงอะ เออ แม่งประชาชนอพยพมาประเทศกู 300,000 กว่าคน ดูแลดีทุกอย่าง มีที่นอน มีที่กิน มีอะไรให้หมดทุกอย่างเลย เออ คือแบบว่าดูแลดีชิบหายเลย แล้วสมเด็จพระเทพอีก สมเด็จพระเทพไปอะไรนะ สร้างโรงเรียนให้ประเทศบ้านมึงอะ ประเทศมึงอะ เออ สร้างนู่นสร้างนี่ให้ไม่พอนะ ให้ทุนการศึกษาอีก มึงไม่สำนึกบุญคุณเหี้ยอะไรเลย และประชาชนโคตรโง่เลย ประชาชนบ้านมึง เออ มึงบอกว่าทหารมึงตายห้าคน เออ แล้วมึงมาบอกว่าห้ามใช้ H16 เออ แล้วตายแค่ห้าคน ขนาดนี่ประเทศกูไม่ได้โดน H16 ไม่ได้โดนอะไรเลย ตายไปเป็นเท่าของมึงแล้วเนี่ย ประชาชนบ้านมึงก็โคตรโง่นะ กูเชื่อเลย กูตายกี่ชาติกูขอให้อย่าเกิดมาเป็นเขมรเถอะ เออ แล้วคือแบบว่าประชาชนบ้านมึง มึงก็บื้อชิบหายเลย ตามใจไอ้เซนมันบอกพูดอะไรมึงเชื่อหมดเลย มึงเชื่อหมดทุกอย่างเลย มึงไอ้เหี้ย มึงไม่เอ๊ะอะไรบ้างเลยวะ มึงไม่เอ๊ะไม่อะไรเลยวะ สมควรแล้วที่พ่อนเรศบอกว่าแม่งไอ้ละแวกคบไม่ได้ ไอ้เหี้ย กูตายกี่ชาติกูขออย่าเกิดมาเป็นเขมรเลย